สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พร พังนวลจันทร์ค่ะ แม่ยายนวลก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่ก็รอดูน้องพร้อมทรัพย์กับน้องมงคลจะเก็บขวดนะคะ นี่แตงโมนะคะ ซื้อมาจากสวน แตงโมแดงๆ นี่มงคลกับน้องพร้อมทรัพย์เก็บขวด ดูเก็บขวดกันนะคะ
ได้นอน 3 คืนเลย
ได้นอน 3 คืนแล้ว มัวแต่เล่นไพ่ เล่นป๊อกเด้งบ่
ก็ช้างได้ทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณแม่ค่ะ เรามาลุ้นพร้อมกันนะ เป็นกิจกรรมนะ ควาญจอยนำ
กิจกรรมนะคะ ทุกๆ วันจะมีกิจกรรม น้องพร้อมทรัพย์กับน้องมงคลนะคะ ให้แม่ๆ FC ได้ดูนะคะ ได้ชมดูกับผู้ที่เข้ารับชมช่องแม่พร พังนวลจันทร์ทุกท่านนะคะ
จะมาเก็บอุปกรณ์นะ เรามาชม
ผู้ใหญ่มั่มคุณโนจีประธานรบกวน
ว่าเชือกไหนจะชนะนะ อ่ะ ส่งแรงกำลังใจเชียร์ได้นะ พร้อมทรัพย์กด 1 มงคลกด 2 นะ
ดูนะคะ ดูชมพร้อมๆ กันนะคะ
อ่ะ ง่วงนอนนะ ง่วงนอนคือซึมๆ อยู่สั่นล่ะ สิรอดบ่งานนี่
กล้วยนึงไปกล้วยต่ำ
พ่อปู่วังทะลุของเรานะคะ
แล้วเหลือเท่าไหร่แม่บอกนะ ขณะนี้นะ เหลือ 156 ตะกร้านะคะ คุณแม่สมพิษนะ นะ พร้อมทรัพย์กด 1 นะ มงคลกด 2 นะ มาเชียร์มาลุ้นให้กำลังใจน้องพร้อมๆ กันนะ พร้อมไม่พร้อม
พร้อมครับ
กดรัวๆ กันเข้ามานะ ขณะนี้พร้อมแล้วนะ ฟังสัญญาณเสร็จเก็บเลยนะ
ครับผม
อ่ะ มงคลจะได้เปรียบตอนนี้แหละ ตอนที่เขาง่วงนอนนี่แหละ ตอนที่เขาง่วงนอนนี่แหละ มงคลเอ้ย
มงคลจะง่วงนอนแล้ว มงคลหรือพร้อมทรัพย์ พร้อมทรัพย์ง่วงนอนแล้ว เอา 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 มงคลจะชนะแล้ว เอา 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 ลุ้นกันเลยนะคะ พร้อมทรัพย์ง่วงนอนนะคะ วันนี้
อันนั้นนิ่มแล้วว่ายังไง
เอาชม ทานอาหารกันนะคะ มงคลง่วงนะคะวันนี้ มงคลชนะแล้ว
ชนะอีกแล้ว วันนี้กินขาด แอะ ผมเลย เก็บไว้เถอะ ลงไป เก็บ เก็บบอลขึ้นมา เก็บบอลขึ้นมา เก็บ เอ้ย
ชนะแล้ว พร้อมทรัพย์ชนะแล้วค่ะ ไอ้หนุ่มผมแดงนะคะ
ทรัพย์ก่อนไง ไอ้ควาญโกงอ่ะ
แล้วควาญขี้โกงเหรอ
ควาญไม่ขี้โกง
โอ้ พร้อมทรัพย์วันนี้ขี้โกง ไม่โกงหรอกละ
เนื่องจากว่าชนะเป็นที่ขาดลอยแล้วนะ ก็มากินโชว์อีกรอบหนึ่ง โอ้ย เล่นเอาแบบ เดี๋ยวมงคลต้องไปเลียนแบบที่พร้อมทรัพย์บ้างนะ เก็บน้อยเกิน เดี๋ยว
มาดูทางนี้นะคะ แม่ยายนวลจันทร์ของเรานะคะ แม่ยายก็ดูซึมๆ เหมือนกันนะคะ สงสัยอาหารวันนี้ไม่ค่อยเต็มท้องเท่าไหร่นะคะ แม่ยายก็ยังอาบน้ำไม่สะอาดเลย เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำให้แม่ยาย แม่ใหม่นะคะ ต้องทายาด้วย นี่ยาแก้เชื้อรานะคะ นี่แม่ยายนวลจันทร์ขนตาสวยมากนะคะ บรรยากาศรอบๆ พ่อปู่วังทะลุของเรานะคะ แม่ยายฟันก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ช่วงนี้ แกกินอะไรก็เสียงดังเงือดเลย สงสัยฟันจะมีปัญหาเสียแล้ว นี่ศาลพ่อปู่วังทะลุของเรานะคะ เป็นที่สักการะบูชานะคะ ก็ออกไปแล้วนะคะ 91 เพราะว่าออกใส่บาตรวันที่ 19 นะคะ แต่ออกไปแล้ว 91 ค่ะ จะใส่บาตรเชิญพระมาฉันที่นี่นะคะ นี่ก็มาซุ่มอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ นี่ช้างตกงานรอบๆ วังทะลุของเรา นานพ่อแสนรักฟื้นแล้วกินอาหารใหญ่เลยนะคะ มาดูพ่อแสนรัก ตาแสนรัก โอ้ ขโมยกินกล้วยแล้วนะคะ ตาแสนรักขโมยกินกล้วยแล้ว ดูตาแกก็แฉะ น้ำก็เริ่มลดลงมากแล้วนะคะ นู่นพายเรือ เรือหาปลา เรือชาวบ้านนะคะ เรือเล็กๆ หาปลาเห็นไหมคะ พายมานู่นแล้วสองลำสามลำจอดอยู่นะคะ ทางนู่นไกลๆ นู่นก็มีช้างนะคะ น่ะ ผูกไว้นะคะ น้ำก็ลดลงมากแล้วนะคะ ช้างลงเล่นน้ำขึ้นหมดแล้ว ขึ้นแล้วนะคะ ฝั่งนู้น ทางนู้นก็มีอีกกลุ่มนะคะ รออาหารจากแม่แม่ FC นะคะ น่ะ ตบมือแล้ว สงสัยถูกเหมาแล้วนะคะ วันนี้ นี่น้ำมูลน้ำชี น้ำใสสะอาดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ลดลงมากแล้ว มาแล้ว เรือพ่อชาวประมงของเรานะคะ ประมงเล็กๆ นะคะ ใส่มอง น่า พายมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่แหละเรือชาวบ้านของเราที่หาปลาสมัยโบราณนะคะ ใส่มอง นี่ ดูชัดๆ พ่อแสนรักของเรานะคะ แก่มากแล้ว ขโมยกินอ้อยหมดเลยนั่น ขโมยกินอ้อย นี่นะคะ ดูนะคะ เรือ นี่เห็นไหมคะ นี่แหละเรือชาวบ้าน เรือทำด้วยไม้ <coughs> เล็กๆ ถ้าอยากขึ้นอย่างมากก็ได้แค่สองสามคนนะคะ ขึ้นมากกว่านี้ไม่ได้ นี่บรรยากาศรอบๆ พ่อปู่วังทะลุของเรานะคะ โอ้ ถูกเหมาแล้วนะคะวันนี้ ถูกเหมาแล้ว นี่ก็รออาหารจากแม่ FC นะคะ นี่ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ นี่แม่นวลจันทร์ของเรา ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องแม่พรพังนวลใจ นวลจันทร์เข้าดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ สอนหน้าเมื่อกี้บอกปีกว่า นี่ 2 ปีกว่า